การอันเป็นมิมงคลขึ้นกับสมเด็จพระมหาจักรพรรดิอโยธยาศรีรามเทพนครก็จะสิ้นฉัตรคุ้มภัย และคงรุ่งสว่างแน่ เรากับลูกๆพร้อมจะออกศึกเคียงข้างพระวรกายไปทุกสมรภูมิเพื่อปกป้องอโยธยาและประชาราษฎร์
พระสุริโยไทยทรงปลอมพระองค์เป็นชายอย่างพระมหาอุปราช สมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชาธิราชเจ้า เสด็จทรงช้างต้นพลายแก้วจักรรัตน์ สูง6 ศอกคืบ5 นิ้วเป็นพระคชาธาร ประดับคชาลังการอาภรณ์เครื่องมันมีพลานช้าง แลควาน ก็ขับพระคชาธารเข้าชนช้าง กองหน้าพระเจ้าหงสาวดี พระคชาธารที่ทรง ฐานกำลังช้างพระเจ้าแปรมิได้ เสียทีให้หลังแก่ข้าศึก พระเจ้าแปรได้คลายข้าศึก ดังนั้น ก็ขับพระคชาธารตามไล่ช้างพระมหาจักรพรรดิ พระสุริโยไทย ทอดพระเนตรเห็นพระราชสวามี เสียทีมิพ้นมือข้าศึก ทรงพระกตัญญูภาพ ขับพระคชาธาร พลายทรงสุริยกษัตริย์ สะอึกออกรับสู้ดัสกร พระคชาธารพระเจ้าแปรได้ลากแบกถนัด พระคชาธารพระสุริโยไทยแหงนหงายเสียที พระเจ้าแปรจ้วงฟันด้วยพระแสงของเงา ต้องพระอังสาพระสุริโยไทย ขาดกระทั่งถึงราวพระถันประเทศ พระสุริโยไทยสิ้นขาดคอช้าง พระวีรกรรมแห่งสมเด็จพระสุริโยไทย วีรสตรีผู้พลีชีพเพื่อแผ่นดิน สมควรได้รับการจารึกในประวัติศาสตร์ชาติไทยสืบไปอีกนานเท่านาน
เมื่อสุริยะ สาดส่อง สิ้นจาก ประชา น้ำตา ร่วง ไหล